สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะมาแบ่งปันความรู้การใช้งานโปรแกรม FL Studio นะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมก็จะทำการ convert ไฟล์ midi ให้เป็นไฟล์ audio ซึ่งประโยชน์หลักๆของการ convert ไฟล์ midi ให้เป็น audio นั้นก็คือมันจะช่วยลดการทำงาน ซี พี ยู ของคอมพิวเตอร์ เพราะว่าไฟล์ midi ส่วนใหญ่จะเกิดจากการเขียนออกมาจากปลั๊กอิน เวลาเราทำบีทหรือดนตรีประกอบแบบเต็มเพลง การใช้งานปลั๊กอินก็จะมากขึ้นตามส่วนประกอบของเพลง แล้ว ซี พี ยู ก็จะทำงานหนักมากขึ้นตาม แต่ถ้าหากไฟล์ midi ที่เราเขียนมีแหล่งเสียงมาจาก Sample One Shot อันนี้ไม่มีความจำเป็นต้อง convert เป็น Audio นะครับ เพราะว่าไฟล์ Sample มันไม่ได้ใช้การทำงาน ซี พี ยู ที่มากเท่าไหร่ แล้วก็การ convert ไฟล์เป็น audio ก็ไม่ได้จำเป็นเสมอไป จะใช้เป็นไฟล์ midi ก็ได้ถ้าคอมทำงานไหวนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ convert ไฟล์ ซึ่งผมจะทำให้ดู สาม รูปแบบ แบบแรกก็คือการ convert จาก Pattern แบบที่ สอง คือการ convert จาก Mixer แล้วก็แบบสุดท้ายนะครับ การ convert จาก Playlist แต่ก่อนจะไปดูตัวอย่างเราควรกำหนดแหล่งเซฟของ Audio ไม่อย่างนั้นตัวโปรแกรมจะทำการบันทึกที่แหล่ง Default ที่รวมไฟล์ Audio ในทุกๆโปรเจกต์ทำให้ยากแก่การค้นหา อันดับแรกให้ไปที่ Option เลือก Project General Setting คลิกที่คำว่า Auto จากนั้นคลิกที่รูปโฟลเดอร์ข้างๆ คลิกที่โฟลเดอร์โปรเจกต์หลัก แล้วคลิกที่ Make New Folder เพื่อทำการสร้างโฟลเดอร์สำหรับบันทึก Audio จากนั้นโปรแกรมจะถามว่าให้ทำการย้ายการบันทึกโปรเจกต์มาที่แหล่งที่เรากำหนดหรือไม่ หากไม่ทำการย้ายให้กด No เท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นสำหรับการกำหนดแหล่งเซฟ Audio นะครับ เรามาดูวิธีการในแบบแรกกัน คือการ convert จาก Pattern ลำดับแรกให้คลิกที่ Pattern ที่เราต้องการ convert ตัวโปรแกรมจะระบุแหล่งของ Pattern ที่หน้าต่าง Picker จากนั้นให้ไปที่เมนู Pattern แล้วเลือกคำว่า Render as Audio Clip เมื่อคลิกแล้วจะมีหน้าต่างสำหรับ Render ไฟล์ ซึ่งเราสามารถกำหนดเปิดปิด Effect จาก Insert Mixer และ Effect จาก Master ได้ จากนั้นกด Start ก็จะเป็นการ Render หรือ Convert ไฟล์ออกมาเป็น Audio การ Convert ในแบบแรกนี้มีทางลัดอีกทาง คือสามารถกดคำสั่งได้ที่หน้าต่าง Picker ได้เลย มาดูรูปแบบการ Convert แบบที่ สอง กันต่อ คือการ Convert จาก Mixer ลำดับแรกให้เช็คที่ Channel Rack ก่อน เพื่อดูว่า midi ที่จะทำการ Export อยู่ใน Channel ไหน เพราะเราจะต้องทำการปิดการส่งสัญญาณเสียงของ Channel อื่น เพื่อไม่ให้เสียงถูกส่งออกไปด้วยนะครับ เมื่อเราทราบตำแหน่ง Channel midi ใน Mixer แล้ว ให้ทำการปิดเสียงส่งออกทั้งหมดใน Channel อื่นๆ โดยกด Ctrl ค้าง แล้วคลิกซ้ายที่จุดสีเขียวตามในวิดีโอนะครับ จากนั้นให้กดปุ่ม Record ที่ Master แล้วไปที่มุมบนซ้ายของ Mixer ไปที่เมนู This Recording แล้วเลือก Render to Web File คลิกที่ Start ก็เป็นอันเสร็จสิ้น สุดท้ายนะครับ วิธีที่ สาม คือการ Convert จาก Playlist จริงๆ แล้ววิธีนี้จะใช้สำหรับรวมไฟล์ที่ทำการตัดหรือแก้ไขให้รวมเป็นไฟล์เดียว แต่วิธีนี้ก็สามารถ Convert ให้เป็นไฟล์ Audio ได้เช่นกันครับ ลำดับแรกให้คลิกขวาแทร็กที่ต้องการ Convert จากนั้นเลือกเมนู Consolidate this Track โดยรูปแบบที่ สาม นี้ เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้ Convert ตามระยะความยาวของ Pattern หรือความยาวของโปรเจกต์ได้ วิธีที่ สอง และวิธีที่ สาม เราสามารถทำการกำหนดระยะความยาวที่จะ Convert ได้ ด้วยการคลุมไฮไลท์ที่ไทม์ไลน์โดยทำการคลิกขวาค้างไว้ ซึ่ง Audio ที่ทำการ Convert ก็จะออกมาแค่ช่วงระยะที่เราทำการคลุมครับ ทั้งหมดนี้ก็คือรูปแบบการ Convert ไฟล์ midi เป็น Audio ที่ผมนำมาแบ่งปันนะครับ หากเพื่อนๆมีคำถามหรืออยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับการทำเพลงในส่วนไหนในโปรแกรม FL Studio ให้คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผม TDQ ลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ